สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AT_Zone Gamer นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Evolved ใน Parados Project อี พี ที่ หก นะครับผม อ่า อี พี นี้ เรา จะต้องนะครับผม จับเจ้า Shadow Man ให้ได้นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map ของ Asgard นะ นะครับผม คลิปนี้ รับรองว่า ได้ชัวร์ๆเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> เออ เราพลาดมาสองคลิปนะครับผมที่เราได้วางลอบดักปลาไว้นะ จริงๆแล้ว มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ่อปลาที่วางลอบไว้ว่ามันมีวิธีจับยังไง พี่ไปดู คลิปของฝรั่งมาแล้ว ไอ้ที่เราจับอ่ะ มันมันไม่ใช่เว้ย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูกันที่บ่อปลาครับผม
A few moments later.
เอาล่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ ป่าสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะทำไมถึงเรียกป่าสีม่วงครับ ดูข้างหน้าเราดิ เห็นไหม ดูข้างหน้าเรา มันคือต้นไม้สีม่วงเว้ย เลยเรียกป่าสีม่วงไงจำง่ายๆเลย เรามาถึงบ่อปลาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจับยังไงนะเราพลาดมาสอง อี พี แล้วโอ้โห แบบ โคตรน่าอายนะ จริงแล้วมันมันเราไม่ต้องรอให้มัน ติดติดรอบเว้ย มันมัน ยังไงอะบอกไม่ถูกอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห ร้อยสี่สิบเลยเฮ้ย อ๋อ นี่ คือไปเห็นฝรั่งเขาจับมาเว้ยมันแค่ รอให้ปลาเนี่ย มาใกล้ๆรอบ แล้วเราก็เก็บเว้ยมันจะขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ทำให้ดู <laughs> บอกตรงเลยโคตรน่าอายเลยเราพลาดมาแบบว่า สอง อี พี อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ จริงๆถ้าเกิดว่ามันมันเป็นอ่าไอปลาปิรันย่าใช่ไหมพอเราลงน้ำเนี่ยคือมันจะไล่เรามา แล้วเราก็ล่อมันมาที่ที่รอบเนี่ยแล้วเราก็เก็บเลยเอออันเนี้ยมันได้เว้ย แต่ปลาอันเนี้ยเราจะต้อง ต้องไปวางใกล้ๆมันนะแล้วก็รอ cooldown ให้ให้ให้รอบเนี่ยมัน เอ่อมันเก็บได้อะมันจะมี cooldown อยู่ นี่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 เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยถ้ามันขึ้นงี้เว้ยเก็บเลยปุ๊บ เนี่ยเราได้หนึ่งตัวละ เดี๋ยวเราเปิดดู เปิดดู ได้ไหมเนี่ย ได้นี่ไหมเห็นไหมเลเวลร้อย แล้วก็มันมีเวลาเน่าเนี่ย กี่ชั่วโมงวะ สามสิบสี่สิบนาทีอ่ะโดยประมาณ เดี๋ยวเราจับอีกตัวหนึ่งแล้วก็เราเรารีบไปเลยนะ เป็นโคตรง่าย ดูเอาคุณผู้ชม แล้วเราไป โอ้โหบอก บอกเลยว่าเราเราพลาดมาสอง อี พี อะ อะไรวะ เราพลาดได้ไงวะ เราไม่ได้ดูก่อนนะ เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ไกลแล้วมันไกลแล้ว ถ้ามันใกล้อันไหนก็คือเราจับอันนั้นได้เลยเว้ย เนี่ยปุ๊บได้ตัวหนึ่งแล้วสองตัวแล้ว สองตัวพอปะวะ โหบอกเลยว่าเราพลาดมากอะ่ะ ไม่น่าเลย เนี่ยผลของการไม่ ไม่ศึกษาก่อนนะเรียบร้อยเลย กลายเป็นคนโง่ไปเลย นี่อีกตัวหนึ่งแล้วสามตัวแล้ว คิดว่าไงสามตัวน่าพอไหม ไปทีนี้เราก็ ไปหาเจ้า ไอ้นี่กันไอ้ Shadow Man ได้แน่นอนบอกเลยได้แน่นอน ได้เป็นศพแน่นอนเราอะ ไหนวะ มันอยู่ไหน ไอ้เวลร้อยสี่สิบกว่าตรงนั้นน่ะมันต้องอยู่ฝั่งนู้น
A few moments later.
นั่นไงเจอแล้วเว้ยชม อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นเวลยี่สิบ คือเราต้องการเฮ้ยเฮ้ยมันนอนอยู่ตรงนี้ตัวเพราะวะ ไม่ใช่ ดูดิเวลร้อยสี่ห้าเวลห้าห้าเฮ้ยมันนอนอยู่ที่เดิมเลย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะจับไอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วมันต้องเอา เอามาวางไว้เลขศูนย์หรือเปล่า โอเคมันต้องวางเลขศูนย์ ลองดูนะคุณผู้ชมขึ้นไหมขึ้นเว้ย หุยหุยหุย เฮ้ยมันไปไหนวะ มันไปไหนวะ โอ้ยมันตื่นมาแล้ว โอ้โหนั่นขนาดเวลห้าห้าแล้วมันแค่ครึ่งหลอดเองนะ ไม่ถึงด้วย โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาใหม่เฮ้ยคุณผู้ชม พี่คิดว่าไม่น่าจะพอละ จับอีกจับอีกไม่น่าพอไม่น่าพออย่างเงี้ย เมื่อกี้เราใส่ตัวเล็กหรือเปล่าวะ โอเคโอเค นี่ครับวิธีจับ Shadow Man นะ คุณผู้ชมเราได้มาแล้ว นี่เลย เราต้องมีป่าครับผม ป่าที่อยู่ในรอบ หาตัวบึ้งบึ้งหน่อยบึ้งบึ้งจักไหมบึ้งบึ้ง บึ้งบึ้งคือตัวใหญ่นะ ไอตัวนี้ไม่ใกล้รอบเลยเว้ย แล้วก็เฝ้าอยู่ตัวนี้แหละ <laughs> เออ ว่ายมาดิ ว่ายมา นั่นแหละถูกต้องอีกนิดนึงโอ้โหแม่งเลี้ยวหัวออก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเล่นเราแล้วไอ้สัสเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเหี้ย เอ้ยอ้า เรียบร้อยแรปเตอร์กูแดกซะ โอ้โห มันสายฟ้าเฮ้ยมันมายังไงวะ เฮ้ย มันมาได้ยังไงวะ ฮิเค ตกใจหมดเลย โอ้โหนี่เป็นเกาะเกาะยังแข็ง ปลากูหายเลย ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวมึงฆ่าตัวอะไรเมื่อกี้นี้ ใส่เลือดเดือดๆหน่อยแล้วกันนะ damage มันไปสามหมื่นแล้วอ่ะ เรามีเรามีทั้งหมดกี่อันวะเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวมันเน่ามีสี่อัน ยังไงเดี๋ยวเราจับไอ้ตัวเวล ไอ้ตัวเวลไอ้เวลยี่สิบ เวลยี่สิบหรือห้าห้ามาก่อนดีกว่าเว้ย
Okay.
ยังดีกว่าไม่ได้นะ แต่ไอ้ไอ้ตัวเวลสูงมันมองท่าจะยากว่ะ ผู้ชม มันยังไม่นอนยังไม่นอน อ๋อไอตัวห้าห้านั้นมันเทม ค่าเทมมันลดลงไปแล้ว โห
Two thousand years later.
เอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ย่อง โอ้โหกว่ามันจะนอนได้นะคุณผู้ชมคือมันหลายชั่วโมงมากเอ้าไอ้ห่าเอ้ยมันนอนแป๊บเดียวมันตื่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันสามารถเห็นเราระยะไกลได้เว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องแอบผมต้องแอบมันตื่นแล้วโอ้โห ผม ทิ้งเวลาไว้ตั้งนานนะครับผมกว่ามันจะแบบมันจะนอนได้อะ แล้วผมก็ไปเก็บ นะไปเก็บปลามาแล้วก็ นี่เพิ่มมาเป็นหกตัวแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะเอารอบเนี่ยมาไล่จับแถวๆนี้แทน ตรงนู้นปลาหมดบ่อแล้วนะครับไม่รู้มันหายไปไหน คือมันสามารถเห็นเราระยะไกลได้ ถ้าเราไม่ก้มนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้มันน่าจะได้กินปลานะ โอ้โหมัน มันนอนแป๊บเดียวเองอะไรวะ นั่นไงมันนอนแล้ว โอเค เราต้องรีบเราต้องรีบ เราต้องจับไอ้ตัวเวล ห้าห้านี่แหละ เดี๋ยวต้องรีบวิ่งก่อนนะพอใส่ไปหนึ่งตัวรีบวิ่งก่อนเลย เดี๋ยวเราจะ เอาตัวนี้ตัวเดียวก่อน ขึ้นไหมเนี่ย เฮ้ยได้เลยเว้ย โหเราเอาตัวเวลเยอะใส่เข้าไปนะครับมันได้เลย ชมเป็ดเคโอ้โหขี่ได้เลยไหมเนี่ยโอ้ขี่ได้เลยด้วย ว้าว โคตรเจ๋ง อันนี้คือ กด spacebar ค้างนะครับแล้วก็พุ่งไปโอ้โหโคตรเจ๋งครับกด C เว็บกด C นี่คือหายตัวนะครับตอนเดินเนี่ยรู้สึกว่า มันจะเป็นรอยเท้าแบบเป็นสายฟ้าได้ด้วยนะ มา ร้อยคลิกซ้ายคลิกซ้ายเป็นอุ้งเท้าตบนะครับตบตบคลิกขวาล่ะ คลิกขวา อ๋อ คลิกขวา เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเหมือนมันจะมีชาร์จอะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อมี cooldown ด้วยนี่คุณผู้ชม ปึ๊บพอมันจับงี้แล้วมันก็จะพุ่งไปหาศัตรูนะครับทำการช็อตอย่างนี้เลยแล้วก็ตะปบตะปบไปซะ อ๋อมันช็อต stun แป๊บเดียวเองนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้ตอนเราจับเวลห้านะพอจับเสร็จปุ๊บเป็นเวลแปดสองโอเค ผมใส่ damage ให้มันไปก่อนสัก สามหมื่นถึงไหมเนี่ยถึงเว้ย ที่เหลือใส่เลือดนะครับผม ใส่เลือดไปแสนหนึ่งแล้วก็เอา stamina สัก เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมีคนบ่น <laughs> เลือดเนี่ยสำคัญเลย แล้วก็ damage เพิ่มไป ตอนนี้เรา คือเราต้องออกไปหาตีพวก เอ ไอ้นี่บ้างแล้วนะไอไอ mod ไดโนเสาร์ mod อะ เอาละเอาละตอนนี้เราได้ Shadow Man มาแล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวเราให้มันเฝ้าอยู่แถวนี้ก่อน โอเค เป็นเวลร้อยยี่สิบสองเดี๋ยวเราลองไปดูไออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเนี่ย เนี่ยมันจะเน่าอยู่แล้วเวลร้อย เวลยี่สิบเวลห้าห้า เก้าห้าเดี๋ยวเอาเวลร้อยใส่อีกตัวหนึ่ง แล้วลองไปดูคือ คือมันจะไอ้นี่แล้วอ่ะผู้ชมมันคือปลามันจะเน่าคารอบแล้วอ่ะ ผมต้องวิ่งผมต้องวิ่งดูละ อีกตัวหนึ่ง ถ้าได้ตัวเวลร้อยสี่ห้าด้วยมัน มันจะเจ๋งเว้ย นู่นปะวะ อันนั้นเวลยี่สิบ เดินนุ่มสี่ทุ่มห้าก็ไม่ได้ด้วย ไอเวลร้อยสี่ห้าหายไปไหนวะ ยังเห็นแวบๆอยู่เลย ถ้า part นี้เราจะได้ตัวเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะ <laughs> เพราะว่ากว่าจะจับได้แม่งโอ้โหกินเวลา เป็นชั่วโมงอะเดี๋ยวต้องไป ตัดออกเยอะเลยอะ นั่งรอมัน เฮ้ยมันนอนแล้วไอเวลยี่สิบนอนแล้ว มันไอเวลยี่สิบเนี่ยคือเสร็จเราแน่นอน เดี๋ยวนะแต่ว่า เราต้องเปลี่ยนเว้ยเปลี่ยน เปลี่ยนเอาเอ่อ เอาเวลห้าใส่เข้าไป อ่า ไอเวลร้อยเดี๋ยวเอาไว้จับไอ้ไอ้นั่นไอ้ ตัวเวลสูง เนี่ยโดนเราแน่นอน วาบเฮ้ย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 ไม่ได้เว้ยไม่ได้เว้ยมันหายตัวผู้ชม ไอ้ที่มันเดินไปไหนวะ โอ้โหเมื่อกี้ถ้าเวลร้อยจับคือจบเลยนะน่ะ หนีก่อนไหม โอ้โหพลาดว่ะ พลาดพลาดพลาดแล้ว พลาดแล้ว อ่ะ ลงทุนเลยเอาเก้าห้าใส่เลยเดี๋ยวเราค่อยมาจับใหม่ ไหนวะ นู่นนู่นนู่น โอ้โหเอาเวลห้าใส่ให้มันได้สามสิบเจ็ดเปอร์เองอะ มันนอนยังวะ แล้วอยู่หลังหินซะด้วยนะ โอ้โห มดดำน้ำเต็มเลย โอ้ยโอ้ยกำลังเดือดกำลังเดือด นอนไปซะ เวลามันจะนอนมันจะเดินมันจะเดินวนๆแล้วมันก็ลงนอน เออนั่นแหละ โอ้โหแล้วดูมันนอนดิ ทีเราว่ายน้ำเร็วแล้วเรา นี่ไงนี่ไงสองตัวรู้เรื่องสองตัวรู้เรื่อง เอาล่ะคุณผู้ชมเราได้สองตัวแล้วเว้ย ไอตัวนี้เป็นเวลเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหขึ้นมายี่สิบเก้า โอ้ แย่แย่แย่ เกือบสามสิบเลย ขึ้นมาเก้าเวลเอง แต่ก็ไม่เป็นไรอะ ถือว่าเยี่ยม เดี๋ยวเราจะเอาแค่นี้ก่อน ยังไงเราก็ได้ลูกสมุนเรามาแล้ว นี่เก็บเก็บเลเวลเอาได้ เมียสองตัวเลย โอ้กัดเต่าไม่ตายบ้าไปแล้ว <laughs> มาดิเลือดห้าหมื่น damage ไป damage เยอะๆโอ้ damage สี่หมื่นเนี่ยวะ เฮ้ยเซมิน่านี่สำคัญ ก่อน อ่า โอ้โหเฮ้ยยาเพิ่มเลือดหมดว่ะ ไม่ได้แล้ว มา ทุกคนเราต้องกลับบ้าน นะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไป ต้องกลับไปที่ กองทัพเราก่อนเมื่อวานเนี่ยเราลืมเราลืมวางไอ้นี่เว้ยลืมวางไอ้ ไอ้แท่นวาร์ปเราอะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปวางแท่นวาร์ปนะ ไปไปไป
A few moments later.
โอ้มันวิ่ง วิ่งช้าว่ะ ไป แงมแงม โอ้โห เอา มาสิเฮ้ย ช้าอยู่ได้แหม่ เฮ้ยนี่มันคือหินอะไรวะ ขอลองหน่อยเด้อมันคือหินอะไรไม่รู้ ต้องลองหน่อย โอ้โหได้ทั้งหินทั้งเหล็กอย่างเยอะเลย คืออะไรก็ไม่รู้นะ ไป ตีตีกันทำไมตีกันทำไมตีกันทำไม ตูน ตูนเนอะตูนเนอะ ไอตัวแดงเนี่ยคือไหนลองดิลองดิ ลองตัวแดง โอ้ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับดูที่แผงคอเลยนะแผงคอมันคือแบบว่า ตัวผู้เนี่ยแผงคอมันจะเยอะไอตัวเมียนี่แผงคอจะมีประมาณนี้แหละ นะครับผมนะเดี๋ยวเราดูความสวยงามของมันกัน สี สีนี้จะออกเป็นแบบ ม่วงๆนะ ว่าใช่แหละแล้วก็ตัวนี้จะออกเขียวม่วงเนี่ย เราเราติดสีแดงของแท่นนี้ด้วย โอ้เหมียวน้อยเหมียวน้อยโอเค เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองวางไอ้แท่นวาร์ปดูก่อนว่า เราจะวางได้ไหมนะครับผมที่เนี่ยเรายังไม่ได้วางกันเลย นะครับผม แท่นวาร์ป ที่นี่คือแอดการ์ดเฮ้ยวางได้เว้ย วางได้เว้ย แต่ว่าเราจะ เอาที่ไหนอย่างนี้ดีกว่า นี่ แล้วก็ตั้งชื่อด้วย แอดการ์ด เขียนอย่างนี้บอกว่าแอดการ์ดเออเขียนไว้ก่อน ได้เอาไม่รู้ <laughs> สวยงามสวยงามทีเดียว อ่า เอาละครับคุณผู้ชมนะ ตอนนี้เราก็ ภารกิจสำเร็จเสร็จสิ้นเราก็จับ Shadow Man นะครับผมได้สองตัวนะแต่ว่าไอตัวเวล ร้อยสี่ห้าเดี๋ยวเราค่อยมาจับทีหลังนะครับผมครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับในการ ผจญภัยของของพี่เนี่ยก็ สามารถให้กำลังใจได้โดยการกด Like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราได้ Shadow Man แบบ เป็นที่พอใจแล้วแต่ก็ยังไม่ยังไม่สุด เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย จะลองนะครับผม เราคือเราจะต้องออกไปที่มิดการ์ดเพื่อจะไปหาน้ำผึ้ง นะครับผมแล้วก็มาจับหมูแล้วหลังจาก หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มทำการ เปิดบอสเฟอร์ริวที่นี่นะครับผมมันเป็นเป็นบอสลูกน้องนะ นะครับผมก็คอยติดตามด้วยนะ spoil ไปแค่นี้ก่อนว่าคลิปครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเหลือจับหมูอีกประมาณสักสองตัว แล้วก็ตีบอสที่นี่เลยนะครับผมส่วนบอสตัวอื่นเดี๋ยวจะเป็น step step ไปนะฮะ ที่ map เนี่ยเราจะต้องเล่นกันอีกนานนะครับผมหลาย อี พี หน่อย นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Shadow Man ทั้งสองตัวตัวเมียด้วยนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ